จริงแล้วพระโสดาบันไม่ได้ยากแต่การเป็นพระสกิทาคายากก็ตรงที่ว่าใช้ชีวิตฆราวาสถ้าไม่มีทรัพย์มาเลี้ยงดูคนในครอบครัวมันอาจจะเกิดความทุกข์กังวลแต่จากประสบการณ์จริงที่แม่อยู่ตรงนี้สิบห้าปีปีแรกค่าใช้จ่ายเดือนละแสนต่อมาเลื่อนมาห้าแสนเจ็ดแสนจนปิดโควิดก็อยู่แค่เจ็ดแปดแสนหลังจากเปิดมาปีแรกค่าใช้จ่ายก็ยังอยู่แค่เดือนละล้านเท่านั้นแต่เดือนที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายสามล้านกว่าบาทแม่ก็เลยบอกว่าเห็นไหมลูกเพราะสิ่งที่แม่ทำเป็นสิ่งที่ถ้าผู้ใหญ่สั่งมาแล้วแม่รับเดี๋ยวจะมีเทวดามารับเองลูกอย่าได้กังวลกับตัวเลขลูกแค่ทำใจยินดีในสิ่งที่แม่จะทำอย่างเดียวพอแล้วแม่ก็ไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับวัตถุทานเพราะเป้าหมายแม่ไม่ใช่แต่หน้าที่แม่ยังต้องดำเนินไปหน้าที่แม่คือเลี้ยงน้องประคองคนที่อยู่ในนี้ให้เขาอยู่ดีมีสุขและพัฒนาจิตยิ่งยิ่งขึ้นไปสองเป็นที่พึ่งให้กับทุกคนที่เดินเข้ามาที่มาทั้งสี่ทิศไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง